อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
สวัสดีสวีดัตทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็มีคนขอผมมาเยอะมากๆนะครับผมในการที่จัด tier ตัวละครหน่อยนะครับผมเพราะว่าเพิ่งเล่นใหม่เอาตัวละครอะไรดีในการปั้นตัวแรกๆมาเล่นนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำให้นะแต่ผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยละกันนะครับผมตัวละครที่ผมจะพูดเนี่ยมันจะมีตัวละครต้นเกมแล้วก็กลางเกมแล้วก็ late game ด้วยนะทุกคนนะเพราะว่าบางตัวเนี่ยต้นเกมมันเก่งมากๆเลยแต่บางตัว late game มันไม่เก่งเลยและบางตัวมันเก่งแต่ต้นเกมยัน late game เลยก็มีนะทุกคนนะโอเคไหมครับผมมาเราจะมาเริ่มพูดกันเลยละกันนะครับผมเริ่มที่สายแรกกันก่อนเลยละกันนะผมสายแท้งนะครับโหลดเกมนี้มาปั๊บต้องเล่นนะครับผมก็คือตัวละครไต้มู่ไปนะครับผมแนะนำเลยนะครับว่าควรมีมากๆเลยนะฮะเป็นตัวแท้งอีกตัวละครหนึ่งที่ติด meta ยาวๆเลยนะครับผมและน่าตก meta ยากมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะมันเป็นตัวละครที่ไปกับทีมอะไรก็ได้ครับผมมันมีทั้งป้องกันให้กับเพื่อนนะครับผมหลายๆอย่างครับผมที่ทำให้ตัวเองถึงมากๆรวมถึงทำให้เพื่อนโหดมากๆด้วยซ้ำนะครับผม ซึ่งตัวละครตัวนี้แหละก็เป็นตัวละครหนึ่งที่จะตอบโจทย์ทุกคนผู้เล่นใหม่มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะต้นเกมกลางเกมหรือ late game ก็เก่งหมดนะครับผมตัวละครตัวนี้เนาะต่อไปนะครับผมตัวละครที่สามารถมาเล่นได้ตอน late game นะครับผมก็คือตัวละครกูหลงนะครับทำไมผมถึงพูดว่าตัวละครกูหลงเล่นได้ตอนประมาณกลางเกมกับ late game นะครับเพราะว่าต้นเกมนะครับผมตัวละครตัวนี้จะไม่มีแบบว่าใครสนใจเลยก็ว่าได้ผมเพราะว่ามันยังไม่เก่งนะฮะมันต้องรอมีร่าง2มาก่อนนะครับผมเพราะว่ามันจะเพิ่มหลบหลีกให้กับตัวละครตัวเองนะครับพอตัวละครตัวนี้หลบหลีกได้ปั๊บมันก็จะเด้งเลือดให้กับตัวเองทำให้ตัวละครตัวนี้ยืนนานมากๆนะครับผมและโหดมากๆเลยนะครับซึ่งผมบอกตรงนะครับว่าตัวละครตัวนี้จะมาติด meta ในประมาณกลางเกมกับ late game เลยผมก็เลยแนะนำว่าต้นเกมนะครับไม่ต้องสนใจตัวละครตัวนี้ก็ได้นะครับผมไปปั้นตัวละครไต้มู่ไปให้โหดไปก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าไต้มู่ไปก็เป็นตัวละครหนึ่งที่อย่างที่บอกไปเลยครับติดยาวๆแน่นอนนะครับผมกว่าจะโดนแย่ง meta เนาะต่อไปนะครับผมตัวละครเป้าหมู่กันบ้างละกันนะครับผมมาดูซิว่ามีตัวละครอะไรกันบ้างละกันนะครับเป็นต้นเกมนะครับผมสามารถเล่นได้หลากหลายมากๆเลยนะครับผมแต่ตัวละครที่เป็น the best จริงๆเลยนะครับผมที่มันจะโหดมากๆและติด meta ยาวๆและปั้นมาคุ้มแน่นอนนะครับผมก็คือตัวละครปักกระเป้านั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับซึ่งตัวละครโจมตีหมู่มันเยอะมากอยู่แล้วนะครับผมมีทั้งหมาหงจิ้นนะครับผมถังเฉินนะครับผมหรือไม่ก็จะเป็นผัวไซซีใช่ไหมแต่ตัวละครเนี่ยตัวนี้ดีสุดแล้วนะครับผมที่เลือกมานะครับเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ต้นเกมยันกลางเกมหรือ late game เนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับผมเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ควรปั้นมากๆนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมก็ควรปั้นแบบให้โหดๆไปเลยนะครับผมตัวละครตัวนี้เนาะไม่ผิดหวังที่จะปั้นแน่นอนนะฮะตัวละครต่อไปนะครับผมก็เป็นตัวละครเป้าเดี่ยวบ้างละกันนะครับตัวต้นเกมนะครับที่ผมรู้สึกว่าดีๆเลยนะครับผมก็คือตัวละคร เสี่ยวอู่นะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับผมต้นเกมดีมากๆเลยนะครับผมแต่มันจะอ่อนมากๆตอนประมาณกลางเกมกับ late game นะครับจะไม่ค่อยมีคนใช้งานเลยเพราะว่ามันตีวืดบ่อยมากๆครับผมมันตีมิดอะรัวๆเลยนะครับผมทำให้ตัวละครตัวนี้ damage แรงก็จริงแหละแต่พอประมาณกลางเกมนะครับไม่มีประโยชน์เลยก็ว่าได้นะซึ่งตัวละครที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกปิปิตงร่าง2นะครับผมที่จะเล่นคู่กับทีมพิษได้นะผมแต่ก็ต้องเจาะจงด้วยนะครับผมในแต่ละทีมเนาะหรือไม่ถ้าทุกคนอยากเอาแบบตัวที่ติด meta ยาวๆไปเลยนะครับผมประมาณกลางเกมนะครับก็คือตัวละครจูอยู่ชิงร่าง2นะครับผมหรือไม่ก็ตัวละครหอกสมุทรร่าง2นะครับผมแต่ตัวละครตัวนี้นะครับผมไม่จำเป็นต้องมีร่าง2ก็เก่งอยู่แล้วนะครับผมสำหรับหอกสมุทรเนาะคือถ้ามีก็คือดีมากๆเลยผมไต่วงแหวนได้ง่ายมากๆนะครับ แต่ต้นเกมนะครับผมจะอวยเสี่ยวอู่มากกว่านะครับเพราะว่าตัวละครพวกนี้มันยังไม่มีไงพวกเป้าเดี่ยวมันยังไม่ค่อยมีเยอะนะครับผมแล้วผมจะอวยเสี่ยวอู่มากกว่านะครับแต่พอมากลางเกมนะครับผมก็แนะนำว่าเริ่มเปลี่ยนไปปั้นตัวอื่นได้แล้วนะครับผมเพราะว่าเสี่ยวอู่เอามาแค่ต้นเกมก็พอแล้วนั่นเองนะจ๊ะตัวละครต่อไปนะครับผมเป็นสายควบคุมกันบ้างละกันนะครับผมตัวละครควบคุมเนี่ยผมจะมีอยู่2ตัวที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นตัวละครตูกูโปะนะครับผมที่จะเล่นคู่ทีมพิษเยอะมากเลยนะครับผม เป็นตัวละครหนึ่งที่ปั่นป่วนมากๆในต้นเกมหรือว่าจะกลางเกมหรือก็ late game นะครับสามารถเล่นได้ยาวๆอยู่แล้วนะผมตัวละครตัวนี้เนาะก็ปั้นมาไม่เสียหายนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมก็จะมีตัวละครหนึ่งที่จะมาแย่งสล็อตกันนะครับผมแย่งการเล่นกันนะครับผมคือตัวละครถังซานนะครับซึ่งถังซานเนี่ยก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ต้นเกมเก่งมากๆรวมถึงตอนนี้นะครับผมก็ยังมีคนใช้งานอยู่ด้วยซ้ำนะผมประมาณกลางเกมหรือ late game นะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะผมมีสถานะจับที่จะให้เป้าหมายขยับไม่ได้นะครับผมรวมถึง damage เขาแรงด้วยนะครับผมแล้วก็เขาก็ถึกด้วยนะครับถ้าอัพดาวแบบเยอะๆเนาะทุกคนเนาะและอีกเหตุผลหนึ่งนะครับผมตู่กูโปนะครับผมก็คือเขาจะเล่นคู่ทีมพิษได้หลากหลายมากๆเพราะทีมพิษอ่ะจะมีปากกระเป้าอยู่แล้วที่จะมาติด meta นะผมถ้าตัวนี้เข้าไปอีกก็น่าจะโหดมากๆเลยรวมถึงปีปิตงนะครับก็จะดีมากๆเลยและรวมถึงประมาณกลางเกมกับ late game นะครับตัวละครพวกนี้อาจจะลดบทบาทลงมานิดนึงนะครับผมแล้วก็จะใส่ตัวละครที่มีชื่อว่าโจรสลัดไข่มุกสีม่วงไปแทนนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้นะผมจะมีสถานะใหม่ก็คือสถานะพิษเย็นนะครับที่จะเล่นคู่กับสถานะพิษได้เหมือนกันนะผมแต่ skill เขาจะดีกว่านะครับผมแล้วก็น่าจะแรงกว่ามากๆเลยนะครับรวมถึงเขาจะช่วยทีมมากกว่านะผมทำให้ทีมเราไปได้ไกลกว่าตัวละคร2ตัวหลังเนาะผมเลยรู้สึกว่าตัวละครตัวเนี้ยกลางเกมกับ late game เล่นดีกว่านะครับผมแต่ก็อยู่ที่เพื่อนๆเอามาประยุกต์ใช้ละกันนะครับตัวควบคุมเนี่ยมันสามารถเล่นได้หลากหลายนะพูดอย่างนี้ดีกว่าละกันเนาะโอเคตัวละครสุดท้ายเลยละกันนะผมสายสุดท้ายเลยครับผมสาย รักษานะครับผมตัวละครสายรักษานะครับผมต้นเกมนี่คือเล่นได้หลากหลายมากเลยนะครับผมจะปั้นอะไรก็ปั้นไปก่อนเลยละกันนะผมสับต้นเกมนะครับนี่เลยครับผมตัวละครที่ผมแนะนำเลยต้นเกมนะครับก็น่าจะเป็นตัวนี่ครับผมลิงลิงนะครับผมตัวละครเย่ลิงลิงนะครับผมและก็อีกตัวละครหนึ่งนะครับผมก็ตัวละคร SR นะครับผมนี่เลยนะครับปั้นมาได้หมดเลยนะครับหรือไม่ทุกคนก็แบบอยากได้ตัวละคร SR ทั้งทีมก็ได้เหมือนกันนะครับก็คือตัวละครเอาซื่อขานะครับผมหรือไม่ก็ตัวละครนิ่งหลงหลงนะครับ แต่ก็ต้องมีคำถามอยู่แล้วว่านิ่งหลงหลงกับเอาซื้อขาใครดีกว่ากันนะครับเอาแบบตรงๆเลยละกันนะผมการฮิวนะครับผมให้เอาซื้อขามากกว่าแต่การ buff ช่วยทีมเนี่ยตัวละครนิ่งหลงหลงจะดีกว่านะครับผมและเขาก็จะมีฮิวด้วยแต่ถ้าฮิวตัวเดียวสำหรับนิ่งหลงหลงนะครับผมบอกตรงนะครับว่าไม่พอแน่นอนนะฮะ และทำไมผมบอกว่าต้นเกมเล่นอะไรก็เล่นไปก่อนนะครับเพราะว่าตัวละครที่ดีที่สุดเลยในสายรักษานะครับผมก็คือตัวละครอาอินนะครับตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครหนึ่งที่ติด meta ยาวๆเลยนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ตก meta นะครับผมก็เป็นตัวละครหนึ่งที่โกงมากๆเลยนะครับจะมีเด้งเลือดให้กับเพื่อนๆหลบหลีกให้กับเพื่อนๆได้นะครับผมเพิ่มอะไรนู่นนี่นั่นให้กับเพื่อนๆได้มี stun ได้ทำ damage ได้ดีทุกอย่างเลยละกันสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะคือปั้นมาไม่เสียหายแน่นอนนะครับเลยผมรู้สึกว่าต้นเกมเนี่ยปั้นตัวละครอะไรไปก่อนก็ได้นะครับผมค่อยมาเปลี่ยนภายหลังเหมือนตัวละครเป้าเดี่ยวอย่างเช่นเสี่ยวอู่ละกันนะซึ่งเอาตรงๆนะครับเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้แหละในการที่ผมมาพูดเนี่ยก็คือจะประมาณนี้เลยละกันในสำหรับแต่ละตัวที่ผมแนะนำนะซึ่งมันมีตัวละครอื่นๆมากมายผมที่เล่นได้นะทุกคนนะแต่มันอยู่ที่ทีมด้วยละกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาพูดสำหรับตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้บ้างละกันนะครับผมก็แล้วแต่คนจะมาประยุกต์ใช้ละกันนะครับเริ่มที่ตัวแรกเลยละกันนะครับผมเสี่ยเปิงนะครับเสี่ยเปิงเป็นตัวละครที่จะมาแก้ทางทีมพิษได้นะครับผมซึ่งจะตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่เกลียด damage พิษแรงๆนะทุกคนนะก็สามารถเอาตัวละครตัวนี้มาแก้ทางได้แต่ส่วนตัวเนี่ยถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับก็สามารถเล่นตัวอื่นไปเอา damage ไปโถมใส่กันเองก็ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องมีตัวละครตัวนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับผม ต่อไปนะครับผมตัวละครนางเงือกสมุทรนะครับตัวละครนางเงือกสมุทรนะครับผมทำไมถึงผมบอกว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับบางคนนะครับถ้าเข่งโหมด10 10นะครับตัวละครตัวนี้ควรปั้นมากๆเพราะว่ามันจะเก่งในโหมด10 10โคตรๆนะแต่ถ้าทุกคนไม่เล่นในโหมด10 10อยู่แล้วไม่สนใจอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องปั้นก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้จะมีบทบาทในโหมด10 10มากกว่าโหมด5 5นะฮะเลยตัวนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมที่จะปั้นได้นะฮะตัวต่อไปนะครับผมอย่างเช่นโหลเกานะครับผมโหลเกาก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ต้นเกมเนี่ยโหดมากๆเลยนะครับแถมประมาณกลางเกมกับ late game ก็พอไปได้นะครับผมก็สามารถเอาตัวละครตัวนี้ไปแทงได้เหมือนกันนะครับผมทำ damage ได้มีรักษาได้นะครับผมเรื่อง damage เขาก็ไม่เบานะทุกคนนะตัวละครตัวนี้แรงมากๆแต่ถ้าเอาจริงๆนะครับต้องมีของเยอะๆเลยนะครับผมถึงตัวละครตัวนี้จะเก่งมากๆนะครับผม แต่ถ้าเอาตรงๆนะครับผมสามารถปั้นได้หรือไม่ปั้นก็ได้นะทุกคนนะพรหมยุทธ์มานามนะครับผมอีกตัวละครหนึ่งที่จะปั้นก็ได้ไม่ปั้นก็ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้จะเก่งในโหมด10 10มากกว่าโหมด55นะครับโหมด55ยังไม่ค่อยมีผลครับพวกคุณสมบัติที่เขาเพิ่มมาให้กับเพื่อนๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะทุกคนนะคือถ้าเทียบจริงๆเป็นโหมด10 10น่าจะ work กว่านะครับผมตัวละครตัวนี้เนาะโอเค อีกหนึ่งตัวละครนะครับผมก็คือตัวละครปัวไซซีนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมประมาณต้นเกมกับ late game เล่นได้หมดเลยนะฮะแต่แล้วแต่ทีมด้วยต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับผมมันแล้วแต่ทีมละกันนะครับผมในการใช้งานเนาะแต่ตัวละครตัวนี้นะครับผมต้นเกมเขาจะเก่งมากๆในการดันวงแหวนนะครับผมพอเป็นร่าง2เนาะเขาจะช่วยทีมดันวงแหวนได้ไกลมากๆในช่วงแรกนะครับผมพอมาประมาณ late game นะครับผมจะไม่ค่อยมีบทบาทแล้วนะครับผมจะมีพวกตัวละครหอกสมุทรมากกว่านะครับผมตัว damage โถมๆไปเลยนะซึ่งตัวละครตัวนี้จะมีคนใช้ใน arena อยู่นะครับผมแต่เป็นส่วนน้อยนะครับผมแล้วก็เป็นแล้วแต่เฉพาะทีมละกันนะครับผมต้องพูดตรงๆเนาะก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับผม และก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมที่สามารถมาประยุกต์ใช้ได้นะครับผมเพราะว่าทุกตัวละครเกมนี้เล่นได้หมดเลยแหละเอาตรงๆนะครับผมแต่จะติด meta มาก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะเพราะว่าบางตัวเนี่ยอย่างเช่นที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับอย่างเช่นเยกวนเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ดันวงแหวนได้เพราะว่าเขามี debuff อยู่ 3 อย่างที่สามารถไปเล่นได้นะครับรวมถึงตัวละครหมาของจินนะผมที่ damage แรงๆเฟิงเสี่ยวเทียนที่ damage แรงๆครับผมหรือว่าตัวละครสายแท้งอื่นๆมากมายนะผมก็สามารถประยุกต์ใช้ได้นะครับแต่คำว่าเราจัดอันดับเนี่ยเราก็ต้องเอาตัวละครที่เก่งที่สุดแล้วก็ดีที่สุดที่ผมเคยใช้งานมาละกันนะครับผมซึ่งก็จะมีประมาณนี้เลยละกันนะครับซึ่งถ้าผมผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับผมเพราะว่าเป็นความคิดเห็นของผมล้วนๆเลยนะทุกคนนะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบด้วยละกันนะครับผมและเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.